เริ่มเลย ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะ อาวุธที่คนเป็น damage ที่ดีมันจะนี้ไหม มาดิ มาดิ ตายยังไงวะ มามาวะทีนี้ เฮ้ยจะไปไหนเว้ย หมดเวลาก่อน โอ้ จะได้เป็นการอัดคลิปที่ยาวนานหรือเปล่าเนี่ย ตายยังไงวะ <laughs> ยิงฮะ ซี อาร์ พี จี ยิง อืมยิงเป็นไง มันเป็นไง ฆ่าคนเป็นครั้งแรกเลยกู ตายแน่ นั่น ยีดว่า ไอ้นั่นฉลาดไป ฉลาดไป ไม่ทีมเราตายได้เยอะฮะ เพื่อนหมันไส้เยอะกันไปเปล่า ยุยมีคนเข้าเล่นมาใหม่ มันเก่งเว้ย เพื่อนเพื่อนไม่ไปไหนเลยใช่ไหม เราเทไม่ได้ฆ่าใครเลย นี่เป็นไง ฆ่าคนไม่ได้คนหนึ่ง ตายเลย ขอบคุณ ยี่ไปเอาว่ะทีนี้เอาว่ะทีนี้ ทิ้ง ก็ยิงเลยตอนแล้วมัน เป็นไงวะทำไมถึงไม่ตาย เอาไอ้นั่นออกเกมไปแล้ว ทีมมันสบายขึ้นนะ ไม่ใจ ตายอุ้ย เธอไปยิงระเบิดสารเคมี ตอนนี้ เป็นวันที่ดีอะ เป็นไงตายได้ไง ตายได้ไงวะ ไอ้นี่ก็ตาย <laughs> อะไรวะ นั่นตายมัน เป็นไง ตายซะ ลูกไอ้กูฆ่าศีรษะไปเลย ตายซะมึงไอ้คนกากๆอ่ะ ไอ้คนฉลาดไหม ไอ้พี่ซิซัส โอ้โห คนโบไม่ตายฆ่าคนไหนครั้งละ เอ้าไอ้นั่นออกเกม กูเป็นอันดับสอง เกมใกล้ใกล้ใกล้จะเหล็กละอ่ะนั่นเหล็กนั่นเหล็ก เพื่อนอย่ายิงเยอะเกินไปเกมกูจะพัง อุ้ยเจส จีซัสฆ่าคนทั้งเลย ตายตายไปแล้วมึง ตายซะมึง ตายซะเออ yes แต่ฆ่าจีซัสครั้งแรก ตายมันจริงไม่ใช่ชื่อเสียอ่านชื่อผิด นี่คือใคร นั่นเกมกูพัง เดี๋ยวกันเวลาอัดคลิปมันมามาเกมมันถูกแล้ววะ ตายแอป เกมกูพังเลย ปิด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 
ไม่ครับ
เออกูก็ว่ามันกันแหละ